วันนี้ผมจะเอาระบบเทรดใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเข้ามาดูกราฟอยู่บ่อยๆ อาจจะทำงานไปด้วยเทรดไปด้วย การเล่นใน Time Frame ที่เล็กไปอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ เพราะมันจะต้องคอยเข้ามาอยู่หน้ากราฟตลอดเวลา แต่วันนี้ระบบที่ผมจะนำมาสอนทุกคนสามารถนำไปใช้ได้และเป็น indicator ฟรีทั้งหมด ซึ่งมีอัตราชนะและประสิทธิภาพในการทำกำไรที่ค่อนข้างดีเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำทุกคนให้ได้ลองนำไปใช้กัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ช่อง ORC Crypto มี community ใน Discord ด้วย มีสมาชิกในกลุ่มกว่าหมื่นคน มีห้องอัปเดตความรู้ข่าวสารในโลกการเงินทุกวันเช้าเย็น มีเทรด setup ใบหวยส่งให้ทุกวัน และช่องพูดคุยอื่นๆที่สมาชิกทุกคนใช้เพื่อสื่อสารกันระหว่างทุกคนกับผม กดเข้ากลุ่มได้เลยเข้าฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้แล้วพบกันใน Discord นะครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่ง ช่อง Discord ที่ผมได้แนะนำไป ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดเข้าเนี่ยสามารถกดเข้าได้เลยเข้าได้ฟรีนะครับ การแจ้งกิจกรรมการเคลื่อนไหวต่างๆของช่องเราก็จะอัปเดตใน Discord เป็นหลักครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเลยว่าวันนี้ผมจะเอาระบบเทรดใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงมาสอน ซึ่งเป็น indicator ฟรีทั้งหมด และวันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะดูกราฟได้ตลอดครับ แต่เหมือนเดิมเลยทุกระบบเทรดที่ผมนำมาสอนก่อนที่ทุกคนจะนำไปเล่น ทุกคนจะต้องนำมันไป backtest ก่อนครับ ว่ามันสามารถใช้ได้กับสินทรัพย์ที่ทุกคนต้องการหรือไม่ หรือใช้ได้กับ Time Frame ที่ทุกคนต้องการจะใช้หรือเปล่า เพราะทุกระบบเทรดทุก indicator โดยส่วนมากแล้ว ก็จะใช้ได้แทบทั้งหมดแหละครับแต่มันก็จะมีบางสินทรัพย์ที่ไม่สามารถทำงานได้กับ indicator ในเซตนี้หรือตัวนี้ ดังนั้นก่อนที่จะนำไปเล่นโปรดนำไป backtest ให้เรียบร้อยก่อน ถ้ามั่นใจแล้วว่ามัน backtest แล้วโอเค ค่อยนำไปเล่น ถ้า backtest แล้ว win rate ไม่โอเคเลย ประสิทธิภาพในการทำกำไรก็ไม่โอเคเลย ก็ไม่ต้องนำไปเล่นนะครับ แต่ถ้าทุกคนมองแล้วว่ามันโอเคทำ risk management เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับหลังจากที่ทุกคนเปิดโปรแกรม tradingview ขึ้นมาแล้วครับ ก็คลิกที่คำว่า Indicator หลังจากนั้นให้พิมพ์ไปเลยครับว่า Rainbow Adaptive RSI ของคุณ Luxalgo เจ้าดังเจ้าเดิมนะครับ ก็คลิกไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นปิดหน้าต่าง Indicator ทิ้งไปครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Indicator ตัวที่ผมให้ add มาตัวแรกเนี่ย มันสามารถใช้ทำอะไรได้ Indicator ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ถูกได้รับการ improve หรือว่าการปรับปรุงมาแล้วจากการใช้ RSI ธรรมดาครับ โดยผู้พัฒนาอย่าง Luxalgo แล้ว ซึ่งเราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยทำการเปิดเจ้าตัว RSI ธรรมดาขึ้นมานะครับ ผมจะลองแสดงให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเจ้า RSI ที่ถูกปรับมาใหม่เนี่ย มันดีกว่าอย่างไรนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็น RSI ตัวเก่านะครับ ในขณะที่เทรนด์ของเราเนี่ยกำลังดำเนินขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่เจ้า RSI ตัวเก่าจะเห็นว่ามันมีลักษณะของการเคลื่อนไหวที่ sensitive มากๆครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองนำมาปรับกับตัว Adaptive ทุกคนจะเห็นว่า ในตัว Adaptive นั้นยังโชว์สีเขียวอยู่ การโชว์สีเขียวของตัว Adaptive มันหมายความว่าเทรนด์ตอนนั้นยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดูที่เจ้าตัว RSI เราก็จะเห็นว่า RSI มีการขึ้นไปสู่จุด Overbought แล้วก็ back กลับลงมา Overbought อีก แล้วก็ back กลับลงมาอีก จนมีบางจุดเนี่ย deep pullback ขนาดที่ว่าต่ำลงไปกว่า middle band ด้วยซ้ำ อันนี้ก็คือ RSI แบบเก่าหรือแบบเดิมๆเลยที่ไม่ได้ทำการปรับค่าอะไรเลยนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้แล้วพูดตรงๆก็คือสัญญาณหลอกสำหรับตัว RSI แบบเก่าเนี่ยมันยังค่อนข้างเยอะครับ ทีนี้ลองมาดูเจ้าตัว RSI แบบใหม่หรือตัว Adaptive ที่ผมบอกทุกคนไปเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับมันโชว์สีเขียวตั้งแต่บริเวณนี้ ก็ตราบที่เทรนนั้นมีลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นครับ เจ้า Adaptive ก็สามารถบอกเราได้อย่างชัดเจนว่าณตอนนี้เทรนเป็นขาขึ้นและโชว์สีเขียวตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงล่ะ จากสีเขียวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นสีส้มมันหมายความว่าอะไร ในเฟสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบริเวณนี้ก็หมายถึงว่าตลาดอาจจะกำลังสูญเสียโมเมนตัมในฝั่งของขาขึ้นแล้วครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะคาดเดาได้อย่างคร่าวๆแล้วครับว่า ตลาดตอนนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนทิศทางของเทรนหรือเปล่า หรืออาจจะเกิดการ pullback ที่เรียกว่า deep pullback หรือไม่ ซึ่งเราจะ confirm สมมุติฐานของเราได้ก็ต้องรอให้กราฟมัน run ไปก่อนครับ เชื่อว่าบริเวณนี้ยังไม่มีใครทำการ action อยู่บริเวณนี้ครับ เทรดเดอร์ส่วนมากก็จะไม่มีใคร action บริเวณนี้ เพราะมันเป็นจุดที่คาดเดาตลาดได้ค่อนข้างยากครับ และถ้าเกิดว่าเราลองมองต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าเจ้า RSI ตัว Adaptive นะครับ ก็โชว์สีแดงยาวขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราลองมาดูตัวแบบเก่านะครับ ก็จะเห็นว่าเขาแสดงจุด oversold ขึ้นมา oversold ขึ้นมา oversold ขึ้นมา แต่ตัว Adaptive นั้นก็ยังคงเป็นสีแดงยาวอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับเทรนที่เกิดขึ้นอยู่ด้านบนครับ ต่อมาเรามาดูจุดที่น่าสนใจของตัว Adaptive อีกอันหนึ่งก็คือตัว dot ครับ ทุกคนจะสังเกตเห็น dot บริเวณตัว Adaptive ที่เป็นลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้ dot หรือว่าจุดต่างๆ เหล่านี้ครับ มันจะแสดงเราให้เห็นว่าเมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าหากเส้นของตัว Adaptive มีการตัดขึ้นเหนือ cloud หรือเหนือกลุ่มเมฆนะครับ dot ก็จะโชว์ และถ้าเกิดมีการตัดลงนะครับ dot ก็จะโชว์อีก ซึ่งเจ้า dot ที่จะ confirm ตัวนี้นะครับ มันจะ confirm ด้วย logic เบื้องหลังของ indicator หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันตัดแล้ว indicator มองว่าจุดตรงนี้เทรนกำลังจะเปลี่ยนทิศทาง มันก็จะโชว์ dot ตรงนี้ขึ้นมาครับ โอเคแหละ ถึงแม้ผมจะพูดแบบนั้นนะครับว่า indicator ตัวนี้มันเป็น indicator ที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว แต่ความหมายก็คือเราไม่สามารถที่จะใช้ indicator ตัวนี้เพื่อทำการเล่นได้ทั้งหมดครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราลองมาดูเนี่ย ตรงจุดบริเวณนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็ยังคงมีสัญญาณของความผิดพลาดอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเรามองนี่คือเทรนขาขึ้นหรือเปล่า นี่คือเทรนขาขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่มันเป็นเทรนด์จริงๆนะครับ เจ้า indicator ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาทำการปรับปรุง เราจะมาทำการเพิ่มความแม่นยำของระบบของเราให้มันดีขึ้นนะครับ ให้เราทำการคลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วพิมพ์ไปเลยครับว่า Parabolic เอส เอ อาร์ ครับ เราจะใช้ Parabolic เอส เอ อาร์ ที่เป็นของ tradingview ไปเลยนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปเลยครับ หลังจากคลิกไปแล้วปิดหน้าต่าง Indicator ทิ้งไปเลย ทีนี้เราจะมาทำการตั้งค่าตัว Parabolic เอส เอ อาร์ หน่อยครับ ก็เปิดหน้าต่างการตั้งค่าขึ้นมาได้เลย และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันต่อผมขออนุญาตบอกเคล็ดลับดีๆสักครู่เดียวครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือกำไรจากการเทรดในพอร์ตของผม ที่ผมไม่ได้ทำการเทรดเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะผมทำสิ่งที่เรียกว่า copy trade ครับ มันคือการที่เราออกออเดอร์หรือ position ตาม master trader ที่เราได้เลือกไว้ครับ เทรดเดอร์เหล่านี้เป็น full time trader ที่คอยมาเทรดให้ผม วิธีนี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานประจำและไม่ค่อยมีเวลาเทรดเอง หรืออาจจะยังเทรดไม่เก่งครับ ซึ่งผมใช้การ copy trade บนกระดานอย่าง Bing𝕏 ถ้าใครสนใจสามารถคลิกรายละเอียดใต้วิดีโอนี้ที่เขียนว่าสอนทำ copy trade หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามในกลุ่ม Discord ได้เลยครับ และอีกทั้งตอนนี้ Bing𝕏 ก็มีกิจกรรมสำหรับผู้ใช้ใหม่ที่สมัครในเดือนมกราอยู่ครับ คลิกกิจกรรมผู้ใช้ใหม่ได้เลยต้องบอกเลยนะครับว่าแจกเงินสูงถึง แปดหมื่นสี่พัน บาท ลองเข้าไปดูได้เลยครับ เอาละครับ ยังไงผมก็ฝาก Bing𝕏 ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสมัครตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมเดือนมกราเนี่ยแจกโบนัสจนแทบจะเทรดฟรีอยู่แล้วนะครับ หลังจากกดตั้งค่าขึ้นมานะครับ ให้เราแก้ไขตัว start นะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์สอง แก้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ increment นะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์สอง เหมือนกันเลยแก้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัว max value นะครับ จากเดิม ศูนย์จุดสอง แก้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ หลังจากนั้นก็คลิกโอเคไปแบบนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็ทำการตั้งค่าตัว Parabolic เอส เอ อาร์ เรียบร้อยแล้วแค่นี้เลยนะครับ บอกก่อนว่า setup นี้ผมเล่นใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง เผื่อใครอาจจะยังลืมนะครับ ว่าที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วว่าเราจะมาเล่นใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดรับสมัครผู้สนใจเรียนคอร์สออนไลน์กับผม แบบถามตอบได้สดๆให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ซึ่งฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้สามารถสมัครได้ทั้งหมด ซึ่งผมจะสอนให้กับผู้ที่สมัครและลงทะเบียนใต้คลิปนี้เท่านั้น เนื้อหาจะมี สอง หัวข้อที่สำคัญสุดๆ ซึ่งผมไม่เคยสอนที่ไหนหรือสอนลงช่องมาก่อน ใครสนใจอยากสมัครสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วมาเจอกันนะครับ ทุกอย่างในคอร์สนี้ฟรีทั้งหมดครับ หลังจากนั้นเราจะ add indicator ตัวที่ สาม ครับ ก็คลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า squeeze index ของคุณที่ชื่อ Luxogo นะครับ ก็คลิกไปแบบนี้เลย ปิดหน้าต่าง indicator ทิ้งไปเลยครับ ตอนนี้เราจะได้ indicator เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดรวมกันเป็น สาม ตัวแล้วนั่นเองครับ Squeeze Index Adaptive อาร์ เอส ไอ Parabolic เอส เอ อาร์ เรามาดูกันว่าเราจะเอาหน้าที่ของแต่ละ indicator นั้นไว้ใช้เพื่อดูอะไรครับ ตัวอันดับแรกที่เราจะดูเลยก็คือตัว Rainbow อาร์ เอส ไอ ครับ เจ้า Rainbow อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็คือตัว Adaptive นั่นแหละนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะใช้ทำการเล่นนะครับ เราจะต้องพิจารณาให้ได้ก่อนครับว่าเราจะมองตลาดว่าตอนนั้นเนี่ย sentiment มันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง ตอนนี้นะครับวิธีการดูก็คือให้เราใช้ตัว Rainbow หรือตัว Adaptive ที่ผมพูดถึงนะครับ ถ้ามันเป็นสีเขียวยาวๆ และอยู่ด้านเหนือก็คืออยู่เหนือ upper band แบบนี้ แสดงว่าตอนนี้ครับทิศทางของตลาดนั้นกำลังเป็นขาขึ้น ให้เราพิจารณาไว้ว่าตอนนี้เราจะทำการเล่นเฉพาะฝั่งของขาขึ้นเท่านั้น หลังจากนั้นครับให้เรามาพิจารณาที่ตัว Squeeze Index ด้านล่างครับ ตัว squeeze ด้านล่างมันดียังไงและมันบ่งบอกอะไรเรา ถ้าหากว่าตัว squeeze นะครับเขาวิ่งทะลุตัว upper band ขึ้นไปได้ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นสีแดงแบบนี้เนาะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าวิ่งทะลุตัว upper band ความหมายก็คือว่าตลาดนั้นไม่มีลักษณะเป็นเทรนด์หรือว่าไม่มีลักษณะเป็นโมเมนตัมจริงๆครับ พูดถึงก็คือว่ามันอาจจะเป็นช่วงพักตัวของตลาดที่เกิดขึ้นในฝั่งนั้นๆ ยกตัวอย่างสมมติว่าตลาดเนี่ยกำลังเคลื่อนที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ตัวอย่างก็คือตามกราฟเลยเนาะ แล้วอยู่ดีๆนะครับ ราคาเกิดการพักตัวนะครับ หรือเกิดการ sideway เขาก็จะโชว์สีแดงแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าราคามันมีแรงเหวี่ยงหรือมีโมเมนตัมนะครับ กราฟก็จะวิ่งลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับ ซึ่งการที่วิ่งลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นี่แหละครับทำให้เรารู้ว่า ณ เวลานี้ตลาดนั้นกำลังมีแรงเหวี่ยงหรือแรงส่งที่จะไปต่อนั่นเอง ในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นขาลง แล้วตลาดโชว์ขึ้นมาแบบนี้ก็ตาม นั่นก็หมายความว่าตลาดขาลงอาจจะกำลังเกิดการ pullback หรือ sideway ครับ และถ้าเกิดว่าตัว squeeze ตัดจากตัว upper band ลงมาได้แสดงว่าตลาดกำลังมีแรงเหวี่ยงไปในทิศทางเดิมที่มันควรจะเป็นนั่นเอง แล้วตัว parabolic S A R ล่ะ เราเอามาใช้ทำอะไร ตัว parabolic S A R จริงๆ แล้วก็เป็นเงื่อนไขปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้มาแล้วก็คือว่า ถ้าหากตัว star นะครับ หรือว่าตัวดาวของตัว parabolic S A R เนี่ยเขาอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับ ความหมายก็คือว่าราคามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าในทิศทางขาขึ้น หรือว่ามีโมเมนตัมในฝั่งของขาขึ้นเข้ามานั่นเอง แต่ถ้าหากเจ้าตัว star หรือว่าตัวดาวสีฟ้าที่เราเห็นเนี่ยมันอยู่เหนือแท่งเทียนครับ นั่นก็หมายความว่าราคามีทิศทางจะเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าในทิศทางขาลงนั่นเอง ทีนี้นะครับเมื่อเราได้แบบนี้เนี่ยเราเอา criteria ทั้งหมดมาพิจารณาเพื่อเข้าออเดอร์กันครับ หนึ่ง ก็คือเทรนขาขึ้นผ่านแล้ว สอง ก็คือผ่านช่วงที่เป็นการ pullback หรือช่วง sideway มาแล้วครับ สาม ก็คือว่า Parabolic S A R เนี่ยอนุญาตให้เราเล่นในฝั่งของขาขึ้นได้ ดังนั้นถ้าหากเส้นสีเหลืองนะครับตัดลงจากตัว upper band มาแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าตลาดกำลังมีแรงเหวี่ยง ผมทำการเปิด buy position เมื่อปิดแท่งนี้ทันทีครับ stop loss ก็เอาไว้ที่ตัว swing low แล้วก็ทำการลาก อาร์ อาร์ ให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆ แล้วระบบนี้นะครับ มันสามารถใช้ได้ที่ อาร์ อาร์ ประมาณ สอง นะครับ จากที่ผม back test แต่ว่าสืบเนื่องจากสมาชิกในช่องเรานะครับ เท่าที่ผมทราบมาก็คือชอบเล่นสายเล่นสั้นนะครับ ผมก็จะตั้ง risk reward ไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราสามารถที่จะทำกำไรได้แล้ว ทีนี้ระบบนี้นะครับเฉกเช่นเดียวกับระบบที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้เลย ก็คือเป็นการเล่นแบบ pyramiding นะครับ ก็คือถ้าเกิดสัญญาณมันเกิดขึ้นอีก และมันเข้าตาม criteria ของเราแล้ว เราจะทำการเปิด buy position ต่อไปอีกครับ ก็เหมือนเดิมเลย stop loss ก็คือ swing low นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า ก็แบบนี้ แสดงว่าจุดตรงนี้เราก็ทำกำไรอีกแล้วครับ ตรงจุดนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตราบใดนะครับที่ตัว squeeze index นะครับทำการตัดลงมาจากตัว upper band เราก็จะสามารถเล่นได้ เรื่อยๆนะครับอ่ะประมาณนี้เลย ก็จะเห็นว่าจุดตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วนะครับ ทีนี้พอตลาดเนี่ยเข้าสู่ช่วง sideway นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีการสั่งให้เราทำการเปิดออเดอร์เลย ก็คือว่าตัว Squeeze Index เนี่ยไม่ตัดลงมาเลย ก็เพราะว่าตลาดตอนนี้มันไม่มีแรงเหวี่ยงไงครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัว Adaptive RSI จะบอกเราครับว่า เฮ้ยตลาดตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นนะ ขาขึ้นยังไม่จบนะ ก็จริงครับ แต่ตลาดไม่มีแรงเหวี่ยง หลังจากนั้นเราจะไม่ทำการเข้าออเดอร์เด็ดขาดครับ เราก็รอไปครับ รอมาจนถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นสีส้มตลาดจะเป็นยังไง จนกระทั่งนะครับ มันเป็นสีแดงก็คือว่าตัว Adaptive นะครับ ตัดลงมาที่ตัว lower band ครับ หลังจากตัดลงมาแล้วเราก็จะเจอสัญญาณที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัว squeeze นะครับตัดลงมา ดังนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้นั่นหมายความว่าเทรนขาลงนั้น เงื่อนไขในการเข้าเล่นครบแล้วนั่นเองครับ เราก็ทำการเปิด sell position ตรงจุดนี้ทันทีเมื่อปิดแท่งนี้ครับ stop loss เราก็เอาไว้ที่ swing high ก็ประมาณนี้อาจจะเอา high นี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเลย เพราะว่าระบบนี้เราเล่นแบบ pyramiding ก็คือการเปิดออเดอร์ซ้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วเห็นไหมครับอ่ะทีนี้ปล่อยให้กราฟ run ต่อไปครับ ตรงจุดนี้เปิดได้ไหมครับ เมื่อมันทำการตัดลง ก็เปิดได้อีกถูกไหมครับ เราก็ทำการเปิด sell position เมื่อปิดแท่งนี้ทันทีครับ stop loss ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้อีกแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็รอต่อไปครับว่าเราจะเจอสัญญาณที่อนุญาตให้เราเปิด sell position อีกหรือไม่ ก็คือแท่งนี้ครับ ถ้าเปิดแท่งนี้เนี่ยคำถามของผม swing high คือจุดไหนครับ คือจุดของแท่งมันเองหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ก็คือ swing high ล่าสุดก็คือตรงนี้เนาะ หลังจากนั้น อาร์ อาร์ ก็ตั้งไปที่ หนึ่งจุดห้า ครับ ก็ลากไปเลยเนาะ ให้มันได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ อ่า ตอนนี้กราฟมันก็ยัง run ไม่ถึงนะครับ แต่เอาเป็นว่านี่ก็คือตัวอย่างที่ผมจะยกให้ทุกคนดูครับว่า วิธีการเทรดในระบบนี้เนี่ยเราเทรดอย่างไร key สำคัญของการเล่นในระบบนี้หรือว่าระบบอื่นๆ ผมเคยบอกไปทุกครั้งแล้วก็จะบอกอีกตลอดนะครับในคลิปก็คือว่า เราจะต้องทำการ back test เยอะๆ back test หนักๆ จนเรารู้ว่าระบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับระบบหรือว่าสินทรัพย์ที่เราเอามาเล่นหรือไม่ ถ้าหาก back test ไปแล้วมันไม่โอเคเลย เราก็ไม่ต้องทำการเข้าเล่นนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเรา back test ไปแล้วรู้สึกว่ามันโอเค เราค่อยไปทำ risk management เพื่อที่จะได้นำระบบนี้เอาไปเทรดหรือว่าเอาไปเป็นอีกหนึ่งในกลยุทธ์ที่เอาไว้เล่นใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองครับ และอย่างที่บอกนะครับ ระบบเทรดพวกนี้ใช้ได้กับทุกสินทรัพย์ forex crypto ทองคำน้ำมัน หรือดัชนี แต่ก่อนจะนำไปเล่นอย่าลืมที่จะ back test ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ